สวัสดีค่ะทุกคน สมัยนี้เนาะ ก็ต้องรับผิดชอบสังคมนิดนึง นี่ ด้วยการมีชุดตรวจโควิดบ้านไว้ เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปไหน เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะ ไม่สัมผัสเชื้อโรค บางทีเราว่าเราป้องกันดีแล้ว ใส่แมสล้างมือ แต่บางทีเราเปิด หน้ากาก เปิดแมสเพื่อกินอะไร เราอาจจะสูด ดมเชื้อโรคเข้าไปก็ได้ ฉะนั้นเราควรมีอันนี้ก็คือชุดตรวจโควิดนะคะ เอาไว้คัดกรองเบื้องต้นนะคะ ไอหรือเจ็บคอบางทีเราจะได้ไม่ต้องกังวลเกินไปเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะคะทุกคน นี้ เป็นชนิดที่ไม่ต้องแหย่เข้าไปในจมูกหรือว่าลำคอ เป็นชนิดที่อมเอาไว้ใต้ลิ้นนะใช้ง่ายอะเนาะ เรามาแกะดูซองกันเลย <coughs> อมใต้ลิ้น2นาทีเนาะ แต่ว่าก่อนอมก็คือ ไม่ให้กินอะไรนะคะ อย่างน้อย 30 นาที แต่ถ้าอยากให้เห็นผลที่ชัดเจนก็คือ งดไปเลยก่อนที่จะตรวจใน2ชั่วโมง มาเริ่มกันเลยค่ะ หน้าตาก่อนตรวจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ติ๊ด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 มองเห็นไหม